สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแต่งภาพอีกแล้วนะครับ วันนี้จะสอนแต่งภาพด้วยแอปนี้นะครับ แอปรูปใบไม้นะครับ แอป Snapseed ครับผม พร้อมแล้วเราก็เปิดแอปเลยนะครับ จะมาสอนใส่โบเก้กันนะครับ แล้วเราก็เปิดรูปที่เราจะทำการใส่โบเก้เลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้รูปนี้นะครับ พอเปิดรูปแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดออกไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปเข้าตรง Google Chrome ครับ แล้วเราก็ search นะครับ โบเก้ ภาพเราจะเป็นออกสีแดงๆนะครับ ผมจะใช้โบเก้สีแดงนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปโบเก้สีแดง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วก็กดตรงรูปภาพครับ แล้วก็หาโบเก้ที่เราชอบเลยครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ จะได้เข้ากับภาพของเรานะครับ ผมก็จะทำการดาวน์โหลดมาครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็กดตรงเครื่องมือนะครับ ตามลูกศรเลยครับ กดตรงเครื่องมือ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงภาพซ้อนครับ แล้วเราก็กดไป แล้วเราก็กดข้างล่างนะครับ ตรงลูกศรที่ลูกศรชี้เลยนะครับ เราก็กดโบเก้ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็ขยับหาองศานะครับ อยากได้เล็ก อยากได้ใหญ่ก็ขยายเอานะครับ ของผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราอยากได้ความเข้มแค่ไหน เราก็กดตรงข้างล่างครับ รูปหยดน้ำนะครับ ตามลูกศรเลยครับ แล้วเราก็ปรับความเข้มเอานะครับ ผมอยากได้เข้มประมาณนี้ แล้วก็กดถูกไปครับ พอกดแบบนี้แล้วให้เรากดด้านบนนะครับผม ตามลูกศรเลยครับ กดด้านบน แล้วก็กดตรงดูการแก้ไขครับ แล้วก็กดตรงภาพซ้อนครับผม แล้วก็กดอันกลางครับ ตามลูกศรเลยครับ กดไป แล้วให้เราทำการระบายครับผม แบบนี้ นี่ครับ เราก็จะได้โบเก้นะครับ สีแดง ถ้าเราจะดูนะครับว่ามันระบายเลอะหรือไม่เลอะ ให้เรากดตรงดวงตานะครับผม ด้านล่างรูปดวงตาครับ กดไปนี่ครับ ถ้าสีแดงแบบนี้มันจะดูง่ายกว่านะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออก ก็ระบายไปครับ นี่ครับแบบนี้ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้มันเห็นขอบนะครับ มันไม่เนียน เราก็กดลบครับ ถ้าเราจะลบนะครับ ให้เรากดลูกศรลงนะครับ ให้มันเป็นศูนย์นะครับ แล้วเราก็ทำการลบแบบนี้ นี่ครับ มันก็จะไม่มีขอบแล้วมันก็จะเนียนขึ้นนะครับ นี่ครับง่ายๆ ถ้าเราจะกลับมาระบายเหมือนเดิมแล้วกดลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็นรอยครับ แล้วก็ระบาย แล้วก็กดดูครับ นี่เราระบายครบแล้ว นี่ครับง่ายมากๆ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ โอเคแล้วเราก็กดถูกไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ง่ายมากๆเลยครับ แล้วเราก็จะให้ภาพมันคมขึ้นนะครับ แล้วก็กดตรงเครื่องมือ แล้วก็กดตรงขอบมืดครับ นี่ครับ มันก็จะทำให้ภาพคมขึ้น จะทำให้ขอบขอบมันมืดลงนะครับ มันก็จะไปโฟกัสตรงตัวบุคคลนะครับ ตัววัตถุของเรา ประมาณนี้ครับ แล้วกดถูกครับผม นี่ครับง่ายมากๆครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เซฟได้เลยครับ ประมาณนี้เป็นอันเสร็จครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ มาแนะนำวิธีง่ายๆให้เพื่อนๆนะครับ ช่วงคริสต์มาสนะครับ ลองไปแต่งกันดูได้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ